เออ
หลง
ใครนี่
อืม
ใครคนนี้ใคร
หลานคนเดียว
หลานคนเดียว
ฮะ
ลืม
อ๋อ
โอ้
ชื่อเลย
คนเดียว
ไอ้ดิน
ฮะ
หลานกี่คน
หลานมีกี่คน
มีหลานกี่คน
จำ
จำไม่ได้ปะ
เออ
จำได้
เออเนาะ
ยังไม่แก่นะแม่นะ
อืมยาย
ยังแก่
ฮะ
พรอืมไม่แก่หรอก ปู่ก็ยังไม่
อืม
มีกับมีกับปูทรงว่าบ่แก่
แก่
คนอื่นว่าแก่
ห่างกันยี่สิบปี
ฮะ
ห่างกันยี่สิบปี
มีกับปูว่าว่าแก่
สามสิบไม่ใช่เหรอ เออยี่สิบ
ยี่สิบปี ปู่ปู่แก่กว่ายายอ่ะยี่สิบปี
ฮะ
ปู่แก่กว่ายายยี่สิบปี
เยอะบอก
โอ้
อ๋อ
โอ้
อู้
โอ้
ปู่ยังหนุ่มอยู่นี่
แน่นอน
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 ดินถามปู่สบายดีไหม
ปู่สบายดีเนาะ
สบาย
เออ
สบายยังไงอะ
กินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยัง
เช้าเที่ยงให้กินแล้ว
เออ